สนับสนุนโดย แป้งพัฟบาบาร่า หน้าเรียบเนียนกระจ่างใส สวยเด้ง เสกได้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกลูต้าแม็กซ์ เคล็ดลับความขาว สวย สดใส มีออร่า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็อยู่ในสถานที่แปลกตานะคะ ตอนนี้นะอยู่ที่ร้านซินยอสมชายค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่รายการ Hot Guy Story นะคะ เป็นรายการใหม่จากช่องของ แอร์ เองนะคะ ยูทูบ ดอท คอม สแลช Air Viki ค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆยังสามารถรับชมรายการนี้นะคะ ได้ทาง Very ที วี True Vision ช่อง สามร้อยหกสิบสาม นะคะ และแอร์ไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนนะคะ วันนี้เนี่ยจะมีเพื่อนอีกคนนึงนะคะ มาช่วยกันสัมภาษณ์หนุ่มๆแบบเจาะลึกล้วงลึกจะได้รู้กันไปเลยว่าหนุ่มๆเนี่ยเป็นคนยังไงค่ะ เดี๋ยวไปพบกับเธอคนนี้กันเลยดีกว่า สาวสวยสุดฮอตขอต้อนรับพี่เอ ดี เจ เอ นะคะ
สวัสดีค่ะ อนุญาตทักทายก่อนนะคะสำหรับใครที่เป็นคนติดตามช anel ของน้องแอร์อยู่แล้ว วันนี้นะคะขอมาเป็นหนึ่งส่วนเล็กๆนะคะ ที่จะช่วยสืบค้นประวัตินะคะ หนุ่มฮอตสุดฮิตเพราะว่าเอ๊มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของผู้ชายมาก
บ้าผู้ชายนั่นเอง
เกลียด
แต่ว่าวันนี้เป็นเทปแรกนะ ด้วยความที่เป็นเทปแรกเนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องมีแขกรับเชิญที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะคะ ก็พี่เอรู้หรือยังว่าเป็นใคร
มาก รู้แล้ว
แล้วเป็นไงกรี๊ดปะ
กรีดสีจะเหลืออะไรล่ะ เมื่อเช้าเนี่ยถึงขั้นว่าจะต้องไปหาสีผึ้งจากวัดดังมาเพื่อทาปาก
ไม่ใช่ อ่ะแล้วหนุ่มคนนี้เป็นใครกัน
อ่ะ หนุ่มคนนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าเรารู้จักเขานะคะทางซีรีส์ดัง แต่ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เอ๊ก็เคยไปส่องไอจีน้องเขาอยู่ประมาณนึงแล้วนะเพราะว่าเป็นคนชอบเล่นโซเชียล
ซีรีส์ดังมาก อ่า
แล้วก็เห็นสาวๆกรี๊ดกันแล้วชอบดูรูปผู้ชายแล้วก็ไปจิ้ม
ชอบดูรูปผู้ชาย
และตอนนี้นะคะแขกรับเชิญของเราก็เดินทางมาถึงนี่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ขอต้อนรับนะคะ น้องเจมส์ธีรดนย์นะคะ หรือว่าที่เพื่อนๆรู้จักกันในชื่อซันฮอร์โมนนั่นเองค่ะ เข้าสู่รายการ Hot Guy Story ค่ะ
When I close my eyes, I can almost see it. When I take a breath, you
ครับผมเจมส์ธีรดนย์สุภพันธ์พิญโยครับผมก็เพิ่งจบม หก จากศูนย์กุหลาบวิทยาลัยมา ตอนนี้ก็อยู่ปีหนึ่งธรรมศาสตร์ครับผมสาอ่าคณะวารสารศาสตร์ภาคภาษาอังกฤษ
ค่ะ
อายุปีนี้ก็ สิบเก้า ปี
อ่ะน้องเจมส์วันนี้น้องเจมส์มาเยือนเรานะคะเรียกว่า
เยเอียน โอ้โหพูดผิดพูดถูกเลยค่ะ
เยือน มาเยือนไงมาลิ้นรัว
แหม พี่เอตื่นเต้นก็ไม่บอกซับซับน้ำหมากนิดนึงเอ้ยน้ำลายยังไม่ใช่
นี่ต้องถือกระดาษทิชชู่ซับเลยจ้ะบอกเลยตรงนี้เออ นี่น้องน้องเจมส์แบบหาคิวยากมากมาเยี่ยมเราทั้งทีเดี๋ยวให้
ครับผม
สัมภาษณ์น้องเจมส์กันก่อนดีกว่า
อ่า
เริ่มต้นด้วย
นิสัยส่วนตัวดีกว่า อยากรู้ว่าน้องเจมส์จริงเป็นคนนิสัยยังไงอ่ะ
ค่ะอยากรู้ว่าเข้ากันได้ไหม
นิสัยอะฮะ
อ๋อจริงๆใช่ไหม
เอาจริงนิสัยคล้ายๆซีรีส์เลยนะฮะคล้ายๆในซีรีส์เลยเพราะว่าเหมือนซีรีส์เขาก็
อือฮะ
อ่าสัมภาษณ์เราแล้วก็เหมือนพัฒนาพัฒนาตัวละครเนี่ยจากนิสัยเราครับก็ก็เลยจะค่อนข้างคล้ายกับซันฮอร์โมน
อ๋อที่เป็นเพื่อนเที่ยวใช่ไหมคะเอาไม่ใช่
ไม่อะ ใช่
นึกว่าชอบเที่ยว
เห็นในเรื่องน้องเป็นเพื่อนเที่ยวไม่ใช่อะไรพี่เอจะจ้างค่ะไปเที่ยวด้วยกินข้าวกับพี่สองชั่วโมงไหมอะไร
อ่ะฮะ ใช่ ใช่พี่มีตังค์
<laughs>
มีวีรกรรมอะไรเด็ดๆบ้างไหมไล่เปิดกระโปรงสาวหรือเปล่าตอนเด็กๆ
รุนแรงที่สุด
โอ้ยไม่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 ผมไม่แกล้งผู้หญิงคือ
อะไรอย่างเงี้ย อ๋อไม่แกล้ง
แกล้งแบบผู้ชาย
พี่อยากโดนแกล้ง
แกล้ง
ในห้อง
อืม
เอ้ยแกล้งบ้างแกล้งแกล้งแบบโยนจิ้งจกปลอมใส่
อ๋อแกล้งแบบซอฟต์ๆ
อ๋อ
ใช่ซอ
ใส
เด็กมาเด็กผีทะเลเด็กทะเลน
ฟซอฟใส่ใส่
ๆโอ้
คือคือผมเคยเรียนเรียนสหะอยู่ช่วงหนึ่งคือตอนตอนอนุบาลถึงป
อ่ะฮะ
.หก ครับคือป .หนึ่งถึงป .หก เนี่ยเรียนที่ราชินีนะแล้วผู้หญิงเยอะมาก
ราชินี
หู
คือผู้หญิงคือ
ราชินีไม่ใช่โรงเรียนหญิงล้วนใช่ไหม
ใช่ใช่คือผู้หญิงมันจะมีสามสิบเก้าคนแล้วผู้ชายแค่สองคนใน
ใช่ อ่ะฮะ
โอ้โห
ห้องเดียว คือแบบดีมาก
โหอย่างนี้เป็นผู้ชายสองคนน้องต้อง popular มากเลยสิน้องเจมส์
โอ้ยก็ไม่ขนาดนั้น
อ๋อ
นิดหน่อยนิดหน่อย
เรียนจนถึงอายุเท่าไหร่คะ
เรียนถึงป .หก ครับ
ปหกโหแปลว่าช่วงแบบประมาณประถมปลายเนี่ยเราจะเริ่มแบบแอบชอบคนโน้นคนนี้แล้วคิดดูว่าเป็นผู้ชายคือเปิดฮาเลมอยู่ในห้องเรียนเนี่ยนะมันมัน
เออ
<laughs>
มีผู้หญิงมาชอบอะไรเรายังไงบ้าง
มีบ้างฮะมีบ้างตอนนั้นเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนเริ่มต้นเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วก็แบบเริ่มกิ๊กกิ๊กกันครับอยู่ข้างห้องกัน
อ๋อ อยากถามน้องเจมส์นะคะว่าตอนเด็กๆเนี่ยเป็นเด็กยังไงคุณพ่อคุณแม่ดุไหมเลี้ยงมายังไงอะไรยังไงโตมายังไง
เออ
อยู่โรงเรียนหญิงหญิงล้วนนะมันคือหญิงล้วนแหละพี่เอมันคือหญิงล้วน
อุ้ย ตอนเด็ก
ใช่ไงมันคือหญิงล้วนไง
ตอนเด็กผมซนมากคือแบบ
อ่าฮะ
ไม่ค่อนข้าง แบบเถียงกับพ่อแม่บ่อยคือพ่อแม่ผมอาจจะค่อนข้างใจดีครับแล้วก็เลี้ยงแบบไม่ไม่ไม่ได้บังคับอ่ะอืมแล้วก็คือจะแบบมีอะไรก็จะคุยคุยกันแต่ว่าผมจะแบบค่อนข้างซนหน่อยแล้วก็แบบขี้เกียจไม่ค่อยขยันเรียนเหมือนพี่อะไรเงี้ย
หืม อืมหลังจากเรียนราชินีย้ายไป
ครับผม อ๋อตอนแรกไปเรียนเอ่อมมต้นอีกไปเรียนอีกที่หนึ่งก่อนแล้วก็ถึงย้ายมาสวนกุหลาบเนี่ยมปลาย
อ่าฮะ
อืมทีนี้แหละคือชีวิตนี่มีความสุขเลยโรงเรียนชายล้วน
ใช่ชีวิตมีความสุขเลยแล้วก็แบบเราก็เที่ยวเล่นสนุกมากอะไรอย่างเงี้ย
มีอย่างหนึ่งสงสัยมาก
เออ
คือเขาอยู่โรงเรียนเหมือนโรงเรียนหญิงล้วนเลยแล้วอยู่ดีๆไปอยู่ชายล้วนอะ ความรู้สึกมันเป็นยังไงอะ
เออ
ความรู้สึกอะฮะคือ
เราไม่รู้สึกเบี่ยงเบนมากหรอไปอยู่หญิงล้วนแล้วแบบเฮ้ยเพื่อนผู้หญิงเรารู้สึกแบบ
อ๋อไปอยู่หญิงล้วนมันก็จะแบบกระตุ้งกระติ้งอยู่กับเพื่อนผู้หญิงปะ
ไม่ไม่ไม่อย่างเบนมาคือแบบสำหรับตัวผมนะตอนย้ายมาเข้าแรกๆคือแบบ มันมันสนุกนะเพราะว่าเหมือนเราเราอยู่แบบมีผู้ชายทั้งรุ่นแค่สิบสี่คนแล้วมันแบบมัน
มีความสุขเหมือนอยู่ในหมู่ดอกไม้
มันเล่นกับผู้ชายแบบแค่เออมันมันก็มีความสุขนะคือเวลาเรียนว่ายน้ำอะมีความสุขมากเลย
โอ้โห
ตอนเรียนว่ายน้ำมีความสุขมากคือแบบใส่ชุดว่ายน้ำอย่างเงี้ยหรอ
ใช่แต่แบบ ใช่ใช่ใช่
ไม่อยากใส่ชุดว่ายน้ำจะไปว่ายแกแกไปว่ายกันเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ เขาก็ดูผู้หญิงใส่ชุดว่ายน้ำแก
ไม่แต่แบบคือแบบทั้งรุ่นผมมีผู้ชายสิบสี่คนอย่างเงี้ยเออคือมันก็
ใช่
อืม
แบบเหมือนเวลาเล่นอะไรมันก็แบบเล่นอยู่แค่เนี้ยเล่นมันก็แบบเล่นไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยพอพอเราย้ายไปชายล้วนเราก็เริ่มแบบเล่นแบบเล่นกีฬาอะไรมากขึ้นหรือแบบเริ่มสนุกมาก
อืมอืม
สนุกมาก
ขึ้นครับ
คำถามต่อไปเลยดีกว่า
อ่ะ
น้องเจมส์ชอบอะไรบ้างคะ
ชอบเล่นเกมมั้งฮะชอบเล่นเกม
เกมอะไร
เกม
เกมแบบในโทรศัพท์หรือว่าเกมออนไลน์
ใช่เกมเกมในโทรศัพท์ครับเกมในโทรศัพท์นี่คือจะติดมากแล้วก็เกม MOBA ก็เล่นครับผมเล่น League of Legends
อ๋อ
อืมเกมในโทรศัพท์นี่ติดเกมอะไรคะเผื่อสาวๆเรา
Summoner War
อ๋อสมัยวอพี่ก็ติดเกมในโทรศัพท์เหมือนกัน
เกมอะไรฮะ
ไลน์บับเบิล
<laughs> มันมันมันเล่นได้ทั้งวันนะฮะมันเหมือนเป็นเกมที่แบบ
อ่า
อ่ามันจะมี monster ของเราแล้วเราก็ทำให้แบบตัวโหดแล้วก็แบบไปไปสู้กับคนอื่นอะไร
อ๋อเฮ้ยแต่เกมพวกนี้มันติดนะพี่เอ มันติดทั้งวัน
เออ
ไม่มันมันมันติดมากแล้วคือแบบมันมันเหมือนเราก็กดระหว่างเรียนเราก็กด
เลย
auto ไปอย่างเงี้ยพอจบเกมพอจบตาหนึ่งปุ๊บเราก็กดแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ได้คือแบบรู้สึกว่าเกมเดี๋ยวนี้คือแบบถ้าเป็นเกมในมือถืออะต้องมีแบบเปิด
อ๋อ อืมอืม
auto mode
อือหือ
แล้วคือแบบคนจะเล่นเยอะ
เออเลิศ
แล้วมีอย่างอื่นที่ชอบไหมแบบอาหารที่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเออ อ่ะฮะ
อาหารที่ชอบผมชอบพวกซีฟู้ดมากชอบซีฟู้ดเพราะว่าเป็นคนแบบชอบกินหอยกับปูมากผมชอบแบบเป็นปิ้งย่างมากกว่าแบบปิ้ง
อืม
อ๋อ
เองแล้วแบบแกะเองคือแบบ มันมันเหมือนมันมันได้อรรถรสมากกว่า
เออแปลกเนาะว่าชอบแกะเองด้วยบางผู้ชายบางคนชอบให้แบบมีคนแกะให้
แกะให้นี่คือถ้าไปทานกับสาวนี่แกะให้สาวด้วยไหมคะหรือยังไง
แกะให้ครับแกะให้
แกะให้โหยพี่เอ
ขนลุกอ่ะ
โอ้ย
แล้วพวกอาหารตามสั่งอะถ้าเป็นเมนูแบบปกติแล้วถ้าเกิดเรากินอาหารตามสั่งเราจะสั่งอะไร
อืม
อาหารตามสั่งเหรอฮะ
อืม
หมูผัดน้ำมันหอยมั้งฮะไม่ก็กะเพราหมูไข่ดาว
เป็นเมนูสิ้นคิดจริง
กำลังจะพูดเลยค่ะว่าเป็นเมนูสิ้นคิด
<laughs>
ๆเรื่องที่ไม่ชอบบ้างดีกว่าเมื่อกี้สิ่งที่ชอบไปละพอประมาณ
อ่ะ
ตุ๊กแกเอ้ยเกลียดมากอ่ะ
เกลียดตุ๊กแก
อุ้ยไม่
กลัวมาก
มาก
ชอบเหมือนกันใครจะชอบอ่ะ
กลัวมากๆ กลัวแบบเรียกได้ว่ากลัวเลยอ่ะคือแบบเคยไปบ้านเพื่อนแล้วมันมันเหมือนเป็นกำแพงอย่างเงี้ยฮะกำแพงแบบ
แล้ว อ่าฮะ
get ป่ะแล้วคือแบบมันอยู่อย่างเงี้ยคือคือผมอยู่ไกลๆ
อ่า มันอยู่ตรงมุมเหรอ
อ่าฮะ
แล้วแบบอยู่ดีมันกระโดดข้ามอีกกำแพงได้คือแบบเฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
อะไรตุ๊กแกกระโดดได้ผมแบบ
นี่มันตุ๊กแกหรือสไปเดอร์แมน
มันมันมันกระโดดแบบเหมือนเหมือนเหมือนเสาอย่างเงี้ยมันกระโดดมาเสานี้ได้อ่ะคือแบบผมเห็นแล้วคือผมแบบหลอนมากแล้วตัวขนาดเนี้ย
เออหลอนไหม
หรอสีอะไรอ่ะ
เออ เออสีดำอย่างเงี้ยแล้วเป็น
อ
เออ
จุดๆอีอ่ะอีมากๆอ่ะ
ี
มีไอดอลที่ชอบไหม
มีครับมีมีผมชอบจัสตินบีเบอร์มาก
อุ้ย
จัสตินบีเบอร์
ชอบคนเดียวกับพี่เล
หรอ
ย
พี่เอชอบ เขาแบบไหนหรอ
What do you mean ชอบไงชอบเวลาเขามีของมีข่าว
มีข่าวอะไร
อ้าวเขาชอบโชว์ของ
นั่นไง
อ่ะ
มาเข้าเรื่องงานกันบ้างดีกว่าเออก็เลยแบบ happy
เรื่องงานใช่ ชีวิตเปลี่ยนไหมคะหลังจากที่เราเป็นบุคคลที่โอ๊ยมีคนรู้จักแล้วแล้วคนกรี๊ดเราเยอะเหมือนกัน
เออ ใช่ตอนนี้ follow เยอะมากเยอะกว่าดาราที่แบบอยู่มานานๆแล้วอีกแบบปุ๊บเดียวเลยแบบ
ใช่ จริง
หน้ามือเป็นหลังมือ
ก็เปลี่ยนฮะคือชีวิตมันเปลี่ยนอยู่แล้วเรื่องแบบเรื่องความส่วนตัวก็ก็ก็คือก็คือเวลาไปไหนเงี้ยแบบมันก็ จะมีคนรู้จักอยู่แล้วแหละเงี้ยครับก็แต่ถามว่ามันเปลี่ยนไปมากไหมก็
อืม
เปลี่ยนไปมากนะ แต่ว่าเราก็ดูแบบเราเราก็ happy กับสิ่งที่มันเป็นนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่ามันมันมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องแลกมาเนี่ยครับ
อืม
อืม
แล้วก็แบบเราก็รู้สึกดีนะเวลาแบบมีคนมาชอบเวลาแบบมีคนมาขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
ถามถึงเรื่องผลงานของน้องเจมส์บ้างดีกว่าว่าตอนนี้น้องเจมส์มีผลงานอะไรบ้าง
ที่เพิ่งผ่านไปเร็วๆนี้ครับก็จะเห็น Diary of Tutti
อืม
ไปเป็นแบบไปเป็นพนักงานขายกาแฟอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ส่วนหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีมีเอ่อมีโปรเจกต์หนึ่งลับๆอยู่ครับ
อ่า
แต่ว่าไม่บอกว่าเป็นโปรเจกต์อะไรก็อยากจะให้แบบติดตามรอกันครับผมรับรองว่าแบบเซอร์ไพรส์แน่ๆ
สนับสนุนโดย แป้งพัฟบาบาร่า หน้าเรียบเนียนกระจ่างใส สวยเด้ง เสกได้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกลูตาแม็กซ์ เคล็ดลับความขาว สวย สดใส มีออร่า
ช่วงนี้นะคะเราขอเมาท์มอยเกี่ยวกับเรื่องผิวนิดนึงแล้วกันมีคนท้าเราสองคนค่ะให้มาลอง
กลูตาแม็กซ์นะคะ ให้ลองทั้งหมดเป็นว่า เจ็ดวันนะ
สิ่งที่เราชอบก็คือหนึ่งเรารู้สึกว่าผิวเราสตรองมากขึ้นเวลาไปออกแดดเนี่ยมันก็ไม่ค่อยคล้ำเร็วเหมือนแต่ก่อนเพราะว่าปกติเราก็ไม่ได้เป็นคนขาวพี่เอจะมีรอยสิวเนี่ยจุดด่างดำตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าหนังหน้าดีขึ้นมาก
สำหรับแอร์นะ แอร์รู้สึกว่าผิวแอร์ลื่นขึ้น ขาวขึ้นไหมมันดูดูกระจ่างขึ้นมากกว่าหน้าแบบไม่โทรมมีชีวิตชีวา
อือฮึ กินง่ายมากหนึ่งเม็ดก่อนนอน
ไม่ต้องพกออกไปเลย วางไว้หัวนอน จบ หาซื้อกลูตาแม็กนะคะ ได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ หรือว่าร้านวัตสันนั่นเอง
ลองดู
สนับสนุนโดย แป้งพัฟบาบาร่า หน้าเรียบเนียนกระจ่างใส สวยเด้ง เสกได้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกลูตาแม็กซ์ เคล็ดลับความขาว สวย สดใส มีออร่า
อ่า ต้องมาเข้าเรื่องหัวใจสเปคสาวเลยนะอ่ะ
เอ อ
แล้วแต่พี่เอ
สเปคเลยดีกว่าเป็นคนชอบผู้หญิงยังไง
อืม
แบบไหน
เอาเอาจริงถ้าถามตัวเองอ่ะมันมันมันไม่ค่อยมีสเปกอะเหมือนถ้าเราเจอใครเรารู้สึกว่ามันใช่ก็คือแบบก็คือชอบอืมแต่ว่าถ้า
โห
ถ้าถ้าถ้าสมมติตามที่คิดไว้อะก็คืออยากได้แบบอยากได้คนหน้าคมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ หน้าคม
ครับผมแต่ว่า
บาดลึกเลยแหละ
ก
พูดตรงนี้เลยแหละ
็ แต่คือสำหรับผมผมไม่ไม่ชอบคนขาวแบบขาววิ้งไปเลยนะก็คือแบบ
อืม
นั่นไง
ไม่รู้อะคือคือจะพูดว่าไม่ชอบก็
หน้าคมไม่
คือ
ไม่ได้นะ
ขาววิง
คือไม่ได้ชอบผู้หญิงที่ขาวแบบถ้าเป็นระหว่างผู้หญิงแบ๊วแบ๊วสไตล์เกาหลีที่ผู้ชายไทยชอบกับผู้หญิงคมคมแต่ดูดีมีสไตล์อะไรอย่างเงี้ยชอบแบบไหนมากกว่ากันคะ
นั่นไงเข้าตัวเองเข้าตัวเอง
ผมชอบแบบฝรั่งมากกว่าเกาหลีนะ
อ๋อชอบแบบฝรั่งมากกว่า
ก็คือ
ฝรั่ง
ใช่ก็คือแบบผมผมไม่ไม่ค่อยชอบแบบแบ๊วๆอะไรอย่างเงี้ยจะไม่จะไม่ชอบแบบก็ก็คือจะเห็นแบบเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ก็ก็มีคนเยอะนะที่แบบเป็นเป็นสไตล์แบบคล้ายๆคล้ายๆแบบญี่ปุ่นหน่อยฮาราจูกุหน่อยก็คือแบบน่ารักดีแต่ว่าถ้าถามผมอะผมชอบแบบนั้นไหมผมไม่ชอบผมเฉยๆเป็นผู้หญิงที่แบบรู้สึกว่ามีเสน่ห์มากๆแล้วตรงสเปคมากคือแบบ
อ่า ว่ามา
กลิ่นผมกับกลิ่นตัวหอม
อืม
ด้วยการที่จะแบบฉีดอะไรนั่นแหละผมรู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งที่เราทำให้เราจำผู้หญิงคนนั้นได้เลยแล้วคือแบบเหมือนกลิ่นมันจะติดจมูกเราอะไรอย่างเงี้ย
สะบัดจ้า อืม
มาถึงนิยามความรักกันบ้างดีกว่า
อ่า นิยามความรัก
ในส่วนตัวนิยามความรักของเจมส์นั้นเนี่ยเป็นแบบไหนคืออะไร
อ่ะ
คงอยากเจอคือเวลาเรารักใครเราชอบใครเราก็แบบเหมือนอยากเจออยากอยู่กับเขาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมติดแฟนแน่เลย
อืม
ผมว่ามันมันก็เป็นทุกคนนะแต่ว่าแบบ คือช่วงไหนที่ห่างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบก็จะโทรหาเหมือนพอเรารักใครสักคนอ่ะเราจะทีเขาเป็นคนพิเศษแบบเราจะเหมือนทำทุกอย่างให้เขาพิเศษกว่าคนอื่นไม่ใช่แบบไม่ใช่เท่ากับคนอื่นอ่ะ
อือฮึ
ถ้าบอกว่านิยามความรักเนี่ยคืออยากเจอแล้วถ้าต้องห่างกันไปไกลๆอย่างเงี้ยคบกันได้ไหมแบบ long distance อย่างเงี้ยความรักแบบอยู่คนละประเทศอย่างเงี้ย
เคยเคยเคยมีอย่างนั้นนะ
เคยมีใช่ปะ
อืม
เลิก
เลิก
<laughs> ไม่
ทำไมเลิกคะ
ไม่อันนั้นอันนั้นมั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 นเป็นเรื่องของหลายๆอย่างด้วยไม่ใช่แค่เรื่องแบบห่างกันแล้วเลิกอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่เนาะคือมันมัน
อ่า
จริง
มันก็เกี่ยว
มันมันก็คงต้องมีเวลาว่าแบบไม่ใช่แบบไปยาวๆเลยมันก็ต้องมีแบบสมมุติจะไปสมมุตินะไปปีหนึ่งก็ก็แบบสามเดือนกลับมาก็ได้อะไรเงี้ยสามเดือนกลับสามเดือนกลับมันก็ยังแบบยังโอเคหน่อย
อืม
วิธีจีบหญิงสไตล์เจมส์เราอยากรู้มาก
เออ
วิธีจีบหญิงของเจมส์
เวลาชอบแบบสมมติแบบเฮ้ยไปเจอหูผู้หญิงคนนึงแบบ ชอบอ่ะ
โอ้
เคยจีบสาวปะเนี่ย
เออเคยจีบสาวไหม
มีแต่คนมาจีบเอ้ยไม่ใช่นะพูดเล่นถ้าสมมติเรา first impression แบบไม่รู้จักเลยนะแบบไม่ใช่เพื่อนของเพื่อนอะไรเลยอย่างเงี้ยแล้วก็จะเหมือนแบบถ้าสมมติกินข้าวอยู่ร้านเดียวกันเราก็จะมองมองเขาบ่อย
อ่ะ อ่ะ
มองแบบมองบ่อยๆมองให้เขารู้ตัวว่าเรามองอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เหมือนแล้วพอแบบ
เป็นงานเป็นงาน
พอพอมีโอกาสเหมือนแบบหรือว่าเดินออกไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบเดินเข้าไปทักทาย
อ๋อ
แต่ว่ายังไม่เคยนะ
สมมุติสถานการณ์ดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะให้เจมส์ลองจีบพี่เอพี่แอร์ดูนะคะ
ขอโทษนะครับ
คะ
ตรงนี้มีคนนั่งไหมครับ
อ๋อไม่มีค่ะ
งั้นผมขอนั่งด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ มาคนเดียวเหรอครับ อ่านหนังสือเหรอครับ อันนั้นเมนูอาหารนะครับ อ๋อ เลือกไม่ถูกอะฮะ ผมช่วยเลือกไหมครับ ผมเลือกเก่งนะผมสั่งได้ทุกอย่างเลยที่เนี่ย ปกตินี่ออกกำลังกายบ้างหรือเปล่า ครับดูจากหุ่นแล้วนี่หุ่นดีนะครับเนี่ย
ออกกำลังกาย
ครับ
อืม ก็ออกบ้างค่ะ
ปกติชอบเล่นอะไรอะ
ก็ ตีแบดฟิตเนส
อืมผมก็เล่นฟิตเนสนะครับเนี่ย
อ๋อจริงเหรอ
วันนี้เข้าฟิตเนสไปยัง
ยังเลยค่ะ
ผมก็ยังเหมือนกันเลยฮะ
อ๋อเล่นที่ไหนคะปกติ
ก็เล่นตรงเนี้ยแหละครับทองหล่อ
อ๋อวิที่เดียวกันเลยไม่เคยเจอกันเลยเนาะ
ผมเพิ่งสมัครไม่นานนี่เองนะฮะ
อ๋อ
ก็ ไม่ค่อยมีเพื่อนไปด้วยครับก็เลยไม่ค่อยได้ไป
อืม
ก็วันนี้ก็หาเพื่อนไปด้วยอยู่เหมือนกัน
ไปฟิตเนสเหรอ
ครับ
อืม
หรืออยากไปที่อื่นนะ
ไปฟิตเนสก็ได้ค่ะ
งั้นไปเลยไหมครับ
ค่ะ
แก ดูดิ มาแอบคุยอะไรกับผู้ชายอ่ะ
ไม่อยากเห็นนะ ทำไมอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
แกหรอ
ตรงนี้มีคนนั่งไหมครับ
ว่าง ว่างค่ะ
ขอนั่งด้วยนะครับผม
ได้
นี่มา ทานข้าวเหรอครับ
เปล่ามานั่งรอเนื้อคู่อะค่ะ
อ๋อไม่อยู่เหรอเนี่ย
หิวแต่รอกินข้าวกับเธอไง
โอ้ยชื่ออะไรครับเนี่ยยังไม่รู้ชื่อเลย
ที่รัก
คืนนี้ผมเลี้ยงนะฮะ
เราเลี้ยงเองดีกว่า โอเคป่ะ
แล้วมาร้านนี้ประมาณกี่รอบแล้วครับเนี่ย
มารอบแรกเลย
โอ้น้อยแล้วของผมมาประมาณอ่ะศูนย์เก้าแปดสองหกสามห้าสองเอ็กเอ็กรอบแล้วครับผม
ว้าวเมมแล้ว
เฮ้ยเร็วจังเลยนะฮะครับผมก็อยาก
ทานอะไรก็ได้อ่ะที่แบบ เธอทานด้วยอ่ะ
แต่ว่าทานที่นี่มันอึดอัดไปไปทานที่คอนโดผม
ไปสิเนี่ยลุกแล้วนะ ฉันไปแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเลยฮะ
ล่ะ
อ้าว
นั่งอยู่ด้วย
ไปงั้นก็กลับสิ ไปไปกินไปกินข้าวนะไปค่ะ ไปเลยค่ะอืมก็ได้เห็นนะคะวิธีการจีบสาวนะคะแบบสไตล์น้องเจไปแล้วเรียบร้อยตอนนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่าว่าหัวใจของน้องเจมตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ใช่
มีใครจับจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้วหรือยัง
นอ
ครับ
อ่ะ
ก็
ไอ
<laughs> มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
มีแล้ว
อ่า
ครับผม
ค่ะเป็นคนนอกวงการหรือในวงการ
นอกวงการฮะคบคบตั้งแต่ก่อนก่อนผมจะแบบเข้าวงการด้วย
อืม
กี่ปีคะ
ตอนนี้ก็สองปีกว่า
ไปรู้จักกันได้ยังไงใครจีบใครก่อนเล่าให้ฟังหน่อยดีอยากรู้ว่า
เออ
ๆเหมือนเหมือนเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนนะตอนแรกเป็นเพื่อนของเพื่อนแล้วแบบแล้วก็แบบ
อ่า
เราก็เห็นในอินสตาแกรมก่อนแล้วก็แบบชอบ
อ๋อ
แล้วก็เหมือนแบบเข้าทางเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยทักไปคุย
อ๋
ค่ะ
บ้างอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบเคยเจอกันบ้างครับ
อ เป็นคนจีบก่อนน่ารักมากเลยแล้วเออเออ
นานแม้เวลาจะกว่าจะจีบเขาติดเนี่ย
เออกว่าจะจีบติดนานไหม
โอ้ที่จริงผมเป็นคนแบบเวลาจีบใครผมใช้เวลาแบบไม่ใช่ใช้เวลาไม่นานผมแบบผมรีบอะเดือนหนึ่งก็ขอเป็นแฟนอะไรเงี้ย
ผมรีบค่ะแล้ว
ผมแบบไม่ไม่ค่อยคุยกับใครแบบนานๆอะไรเท่าไหร่ถ้าแบบถ้าสมมติไม่ใช่เพื่อนกันมาก่อนอะไรเงี้ย
อ่ะ
ใจร้อนนิดนึง
คือเหมือนเราจะจีบเลยอะ
ก็จีบเลยใช่ไหม
อืม ก็ชัดเจนนะก็จีบอะก็ชอบอ่ะ
ก็คือแบบ เออก็ก็ก็ชัดๆไปเลยเดือนหนึ่งพอแล้วไม่ต้องเยอะ
อ่ะ
เออ
แยะ
แล้วอะไรในตัวเขาที่ทำให้เจมแบบชอบ
นิสัยมั้งครับเพราะก็เหมือนแบบเราจะชอบใครสักคนอย่างเงี้ยอย่างแรกเราก็ดูเหมือนดูแบบดูแบบภายนอกก่อนใช่ไหมแต่ว่าพอแบบพอรู้จักอะไรเงี้ยเราก็เริ่มดูแบบเริ่มดูที่นิสัยว่าแบบเอ้ยเข้ากันได้ไหมเขาเข้าใจเราไหมอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ อืม
อืม ทีนี้พี่อยากรู้ว่าน้องเจมส์เนี่ยมีความโรแมนติกหรือเปล่า
เคยฮะเคยเคยตอนคบหนึ่งเดือน
อ๋อ
ก็เหมือนแบบ
ช่วงโปรโมชั่นน่ะ
ช่วง
น่ากลัวจังเลยอ่ะผู้ชายสมัยนี้อ่ะเคยตอนคบหนึ่งเดือน
<laughs> ก็เหมือนแบบ เหมือนเหมือน เหมือนตอนเขียนแบบเราเราก็ไปเขียนแบบใส่กระดาษเป็นแบบแผ่นๆแล้วก็แบบไป
อืม
อ๋อ
เปิดไปเปิดอะไรให้ค่อยๆทีละคำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนในหนังอ่าถือว่าเป็นความโรแมนติกนะ
อะไรเงี้ย
อ่า
แต่ตอนนี้ไม่ทำแล้วเหรอทำไมงั้นอ่ะ
โอ้ยตอนนี้ไม่ทำมันไม่มีเวลา
อ๋อโอเค
คือเหมือนอยู่กันไปเรื่อยๆแล้วก็เหมือนแบบ
เข้าใจได้
อย่างสมมุติวันวาเลนไทน์อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็คือเหมือนเราไม่จำเป็นต้องซื้อดอกไม้ให้ก็ได้เหมือนเอาเงินไปกินข้าวอะไรดีกว่า
แล้วอยากรู้ว่าเป็นคนขี้หึงไหมหรือแฟนเราเป็นคนขี้หึงเปล่า
อืม
เอ่อที่หึงไหมมีบ้างอะมีบ้างแต่แบบไม่ได้แบบไม่ได้หึงมากขนาดแบบห้ามไม่ยุ่งกับผู้ชายเลยอะไรเงี้ย
อืม อ่า แล้วเราเขาเป็นเขาหึงเราปะไม่
ไม่หรอกฮะไม่ก็มีก็คงต้องมีกันบ้างแต่แบบไม่ได้หึงแบบถึงขนาดแบบห้ามไม่ยุ่งกับผู้หญิงอะไรเงี้ยเพราะแบบเราก็ทำงานในนี้ด้วยเหมือนแบบถ้าเราต้องไปเล่นคู่ผู้หญิงแล้วแบบเขาหึงมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้อันนั้นคือก็คือแบบเราก็คือไม่เข้าใจกันอย่างนั้นก็อยู่ด้วยกันไม่ได้
เลียราด อืม
เพราะว่าเขาเปิดตัวแฟนนะ เขาเปิดตัวใน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยเขาลงรูปคู่กันบ่อยๆ ซึ่งแบบว่าจริงๆ ผู้ชายที่เข้าวงการมาเนี่ยจะชอบแบบกลัวใช่ไหมปิดเออ่ไม่ยอมลง
ใช
ก็ขอแบบแบบนับถือน้องมากเลยที่แบบว่าเออลงรูปกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยน่ารักเปิดตัวเบา
เออ ใช่ไง แบบว่าแค่นี้แบบผู้หญิงก็ปลื้มปิ่มแล้วเนอะชอบแบบว่าให้แฟนลงรูปคู่ในโซเชียลเออถือว่าเป็นเรื่องราวดี
ๆดีงาม อยากให้น้องเจมส์ฝากช่องทางการติดตามต่างๆของตัวเองเอาไว้นะคะทุกทางเลีย
ก็ม เอ่ออินสตาแกรมครับผมเจมี่เจมส์ S สองตัวแล้วก็ทวิตเตอร์เป็น J เจมี่เจมส์ครับผมก็คือหลักๆจะเล่นอยู่สองอย่างไม่ได้เล่น Facebook นะฮะ
อ่าไม่ได้เล่น Facebook นะแปลว่ามีตัว
ใช่
ฉะนั้นเออ
ปลอมเยอะ
ใช่อ๋อเดี๋ยวก่อนแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเราจะดูได้ว่าเนี่ยเอ่อนักแสดงไปไหนหรือว่าผมไปงานที่ไหนเนี่ยก็คือติดตามได้ในไอจีแล้วก็
ใช่
Twitter นาดาวบางกอกเลยครับผมก็จะมีคอยอัปเดตอยู่
อ่าก็ถือว่าได้คุยกันไปพอสมควร
ใช่วันนี้นะคะก็ได้มาศึกษาให้รู้จักน้องเจมส์มากขึ้นเชื่อว่าสาวๆหลายๆคนคงจะฟินอยู่บ้านจิกหมอนจิกตัวเองนะคะเป็นรอยเล็บไปหมดแล้ว
ฟินอยู่บ้าง ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะแขกรับเชิญพิเศษคนแรกนะคะเป็นเทปแรกเลยของรายการ
ค่ะ
Hot Guy Story นะคะน้องเจมส์ธีรดนย์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ เออ
สามสิบคำถามเริ่มถ้าติดก่อนจะเลือกใครไปด้วย
แพร
อธิบายตัวเองสั้นๆสามคำ
ผอมเตี้ยเอ่อขาว
ถ้าเลือกเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้หนึ่งตัวเป็น
อ่าซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนสถานที่ในฝัน
เอ่อโบลาโบลา
เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวไหม
ไม่
เชื่อเรื่องผีไหม
ไม่
ฮาร์ดเวลหรือเดวิดเกรตา
ฮาร์ดเวล
บรูโนมาหรือเอชชีแรน
เอชชีรัน
เทเลอร์สวิฟต์หรืออาริอานาแกรนเด
อาริอานากันเด
คำติดปาก
เรื่องของมึง
ผู้หญิงเจ้าชู้หรือผู้หญิงโกหก
ผู้หญิงเจ้าชู้
ถ้าให้กินของอย่างเดียวไปทั้งชีวิตจะเลือกกินอะไร
เอ่อเบอร์เกอร์
สิ่งที่ทำอย่างแรกตอนตื่น
ดูนาฬิกา
สิ่งที่ทำอย่างสุดท้ายก่อนนอน
เล่นเกม
ผู้หญิงสวยหรือผู้หญิงน่ารัก
ผู้หญิงสวย
ผู้หญิงผมสั้นหรือผู้หญิงผมยาว
ผมยาว
ผู้หญิงขี้เหร่หรือว่ากระเทยสวยมาก
เอ่อกระเทยสวยมาก
คนที่คิดว่าหล่อที่สุดในชีวิต
จัสตินบีเบอร์
คนที่คิดว่าสวยที่สุดในชีวิต
เอ่ออารีนากันเด
ฉี่รดที่นอนถึงอายุเท่าไหร่ฮีโร่ในดวงใจ
แปด ซูเปอร์แมน
ร้องไห้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
เดี๋ยวจะลองแล้ว <laughs> ไม่ได้ไม่ได้
อีกสิบปีข้างหน้าคุณจะ
เอ่อ รวย
เพลงที่ชอบที่สุดตอนนี้
sorry
หนังประทับใจ
Big Short
ถ้าเป็นแฟนกับใครก็ได้ในโลกหนึ่งคน
คาร่า
ชื่อเพื่อนสนิทที่สุด
โมก
ถ้าโดนนอกใจจะ
เลิก
คำที่ฟังแล้วเจ็บที่สุด
สามซอด
สลับตัวกับใครได้หนึ่งวันจะเลือก
บีเบอร์
ถ้าเจอจัสตินบีเบอร์จะพูดว่า
I love you
เรื่องน่าอายที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับคุณ
อุจจาระลาดที่โรงเรียน
ถ้าตื่นมาแล้วกลายเป็นผู้หญิงจะทำยังไง
ดีใจ
สิ่งที่ดีใจที่สุดในชีวิต
ได้เล่นฮอร์โมน
ถ้าอยู่ดีๆมีผู้หญิงเดินเข้ามาแล้วจูบเลยจะทำยังไง
กำไรชีวิต
คอมเมนต์ใน ไอ จี ที่เกรียนและตลกที่สุดที่เคยได้คือ
แรดจัง แต่ชมนะ
แอปพลิเคชันที่เข้าบ่อยที่สุด
อินสตาแกรม
ถ้ามีคนจ้างให้แต่งหญิงหนึ่งวันแสนหนึ่งเอาไหม
ไม่เอา
ให้ตั้งกระทู้ในพันทิปอะไรก็ได้จะตั้งว่า
ทำไมชอบด่าคนอื่นกันจัง
ผู้หญิงสวยศัลยกรรมกับผู้หญิงธรรมชาติหน้าตาบ้านๆเคยมีแฟนมาแล้วกี่คน
สวยศัลยกรรม สาม
เคยอกหักมาแล้วกี่ครั้ง
สาม
เป็นแฟนกันไหม
เป็น
สูงเท่าไหร่คะถาม
สูงร้อยเจ็ดสิบ
ใส่ส้นสูงสิลูก
สูงร้อยเจ็ดสิบ
นี่ผมมีส้นสูงนะ ผมมีส้นสูง
จริงเหรอ
เดี๋ยวนี้เขามีแบบ
ใช่
ผู้ชายเสริมส้น
เสริมส้น
มันแบบประมาณนี้
ได้อยู
อันนี้ อันนี้คือยังไม่ใส่แบบข้างในนะ
่
อ๋ออ๋ออ๋อ
โพ
ถ้าใส่ข้างในก็ประมาณนี้
โอ้โห
โอ้
ใส่สูงกับฉันดิจ้ะยอมใจ
ร้อยแปดสิบเซนได้เลยทีเดียว
ยอมใจจริง
ใส่สูงกว่า
เดี๋ยวนี้ยอมไม่ได้ผู้หญิงเดี๋ยวนี้สูงอ่ะ
อืม
ๆสูง
สาวสวย สุดฮอตชะนีสุดแรง ล้อเล่น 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 นางกรีดออกมาแล้วนะคะ